เรื่องของหลวงปู่เณรคำนะฮะก็มีข่าวทุกวันอย่าเพิ่งเบื่อนะท่านผู้ชมครับเพราะก็มีความคืบหน้าทุกวันเหมือนกันตราบใดที่หลวงปู่นั้นยังไม่ได้กลับมาจากฝรั่งเศสและมาตอบข้อซักถามก็ยังกินดีอยู่ดีอยู่ที่นั่นนะฮะ
ยังอยู่ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสนะฮะล่าสุดมันมีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าของที่นะฮะซึ่งมีข่าวว่ายายลอมเป็นเจ้าของที่นะฮะความเดิมก็คือ ยายลอมเป็นเจ้าของที่แล้วก็บอกว่าหลวงปู่นั้นจะสร้างวัดแล้วก็ไม่สร้างนะฮะฉะนั้นก็จะไม่ให้หลวงปู่อยู่แล้วนะฮะแล้วก็พระชุดนี้ก็ไม่ให้อยู่จะให้พระชุดใหม่จะเปลี่ยนเจ้าอาวาสแล้วก็จะสร้างวัดใหม่ล่าสุดนั้นมีเจ้าของที่คนใหม่นะฮะ
ฮะ
ชื่อนางสาวเบญจมาพรวุฒิยาสารฮะอายุเพียงแค่28 ปีนะฮะเป็นลูกสาวของนางทองมีนะครับนางทองมีนะฮะ เป็นลูกคนที่3ของนายทองมีเจ้าของโฉนดที่ดินที่ถวายให้หลวงปู่เณรคำตัวจริงครับ นี่ฮะ ก็ บอกว่าเดิมเนี่ยมีเนื้อที่33ไร่3งาน52ตารางวานะครับ ติดกับป่าช้านะครับแล้วก็ เมื่อก่อนเนี่ยทางด้านของหลวงปู่เนี่ยอยู่ที่ป่าช้า จะมาสร้างสำนักสงฆ์ชาวบ้านส่วนหนึ่งไม่เห็นด้วยก็พากันขับไล่ นะครับทางด้านของผู้ใหญ่บ้าน นะครับชื่อบุตรศรีโพขาวเนี่ยเล่าให้ฟัง ว่าตอนที่ชาวบ้านขับไล่หลวงปู่ตอนนั้นประมาณปี37นะฮะ ปรากฏว่าทางคณะกรรมการหมู่บ้านและคณะกรรมการวัดก็มาขอซื้อที่ดินจากนางทองมีซึ่งมีที่ดินอยู่ข้างป่าช้านางทองมีก็ไม่ได้ขายแต่ถวายให้เลยฮะ14 ไร่ โดยให้คณะกรรมการวัดดำเนินการแบ่งแยกที่ดินเอง ก็ให้นางลอนนะฮะยายลอนนี่แหละฮะถือกรรมสิทธิ์ร่วมไว้เพราะเป็นโยมอุปถากอยู่ตอนนั้นนะครับเมื่อมีเงินจึงนำไปให้นางทองมีแต่นางทองมีก็ไม่รับคณะกรรมการจึงมีมติสร้างบ้านนางทองมีใหม่นะฮะต่อมาวัดสร้างพระ หลายองค์สถานที่ก็คับแคบลงจึงซื้อที่ดินเพิ่มจากชาวบ้านล่าสุดขอซื้อที่เพิ่มอีก10 ไร่จากนางทองมีซึ่งอยู่ด้านข้างวัดทิศใต้หลังพระแก้วมรกตนางทองมีก็ตกลงขายให้ล้านเศษแต่นางทองมีเสียชีวิตซะก่อนที่ดินจึงตกเป็นของ3พี่น้องลูกนางทองมีซึ่งก็ได้แก่ นายสุดิ นางสาวทิติมาและนางสาวเบญจมาภรณ์นี่แหละฮะทุกคนก็ยอมขายตามคำสั่งแม่แต่ขณะนี้ยังค้างจ่ายเงินกันอยู่บางส่วนดังนั้นยายลอนที่ออกมาบอกว่าเป็นเจ้าของที่นั้นแทบจะไม่มีสิทธิ์ที่จะมาขอที่ดินคืนเพื่อไปจัดตั้งวัดเองเพราะคณะกรรมการซื้อที่ดินมาเองไม่ได้เอามาจากยายลอนส่วนที่ออกมาพูดร่วมกับหลานๆเพื่อจะให้ความจริงเนี่ยกระจ่างนะฮะผู้ใหญ่บ้านบอกไม่ได้เข้าข้างใครนะฮะนี่ฮะ แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านอ่ะก็เคลียร์เรื่องของเจ้าของที่นะบอกไม่มีคนเจ้าของที่ตัวจริงชื่อเบญจมาภรณ์แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านบุตรศรีก็ยังอธิบายต่อนะครับว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยชาวบ้านเขาก็มาวัดกันปกตินะครับเพื่อช่วยบูรณะวัดสร้างศาสนสถานแต่ระยะหลังมีญาติโยมมาจากต่างแดนเยอะมากมาที่วัดชาวบ้านที่นี่ก็เริ่มถอยออกไปนะครับบวกกับหลวงปู่เองก็ไม่ค่อยอยู่ประจำที่วัดเริ่มดังเริ่มมีชื่อเสียงทำให้มีกิจนิมนต์มากจึงเดินทางไปตลอดทั้งในและนอกพรรษาจึงตกเป็นเป้าการโจมตีในเรื่องต่างๆ 2-3 ปีที่ผ่านมาหลวงปู่แทบจะไม่อยู่วัดเลยไม่รู้ไปไหนมาเฉพาะตอนที่วัดมีงานเสร็จงานเสร็จก็เอาเงินบริจาคแล้วก็บินไปนู่นบินไปนี่ชาวบ้านอย่างพวกเราก็เลยไม่คุ้นเคยถอยห่างออกมาจากวัดแทบจะเป็นการถอยห่างถาวรเลย
อ
นี่แหละฮะ
ืม